เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถถูกๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกชมกันนะครับ คันนี้ Toyota Corolla ปี สองพันสอง ครับ กับราคาขายเพียง สองหมื่นสามพัน บาทเท่านั้นเอง คันนี้ครับ สองหมื่นสามพัน บาท เราไปขี่กันหล่อๆได้เลย Toyota ครับอึดทนแน่นอน โดยรวมแล้วพร้อมใช้งานนะครับ วิ่งใช้งานได้ปกติครับ คันนี้ เครื่องดีแอร์เย็น เล่มเอกสารมีครบนะครับ เล่มครบ รีวิวดูกันเรื่อยๆกันนะ ไฟหน้าใสๆ ตัวสีอาจจะมีตำหนิริ้วรอยบ้าง ห้องเครื่องตามนี้ครับ เป็นเครื่อง สี่ เอ นะครับ หน้าหลังนะครับ สีมีตำหนิริ้วรอยบ้างนะครับ ตัวสีมีแตกบ้าง สนใจก็ไปดูตัวจริงไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนนะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ มีรถราคาย่อมเยาให้ท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้กันประจำ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วย ตัวสีนี่ตามนี้นะครับ มีแตกบ้างครับ มีแตกประตูก็รอบคันนะครับ ถ้าไม่ซีเรียสเรื่องสีก็ขี่ใช้งานกัน นะครับถ้าอยากให้สวยหน่อยก็ทำสีหน่อยก็สวยเหมือนใหม่นะครับ เล่มมีนะครับ เล่มมี สองหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท เอาไปบิ้วใช้งานกันได้ ภายในเป็นเบาะหนังลายตามนี้เลยครับ หน้าต่างไฟฟ้า เบาะหนังทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ อาจจะมีเปื้อนบ้างนะครับ ตัวเบาะ แต่ราคาไม่แพงครับ สนใจก็ไปดูตัวจริงไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง พิกัดดูรถอยู่บ้านแพ้วสมุทรสาครนะครับ คลิปนี้ลงไว้วันที่ สิบเก้า เมษายนครับ สิบเก้า เมษายน ก็คันนี้ก็ราคานี้ก็ไม่น่าจะเกิน สี่ห้า วันนะครับ ถ้าสักวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนแล้วก็ไม่ต้องโทรไปแล้วก็ได้นะครับ ขายไปแล้วแน่นอนครับ ได้ไม่เสียเวลาของตัวท่านเอง ได้ไม่หัวร้อนนะครับ ว่าขายไปแล้วเอามาโชว์ทำไม เฉพาะคลิปนี้นะครับ ไม่ ไม่เกินวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนนะครับ ราคางี้ก็ออกไปใช้งานคุ้มๆครับ ต้องซีเรียสอะไรมาก ไปเร็วแน่นอนครับ สนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย ไปดูทดลองขับกันได้เลยครับ เบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ และพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ ยังไงฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ